สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel by ครูแหม่มนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเยี่ยมชมฟาร์มนะคะ นี่แหละค่ะโลโก้อยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมนี่เองนะคะ พี ดี brah brah ranch ใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งมีโลโก้แบรนด์ก็คือ พี พี แปด นะคะ เดี๋ยวตั้งอยู่ที่นะคะบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หมู่แปดนะคะตำบลละลวกละลวดนะคะอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับเจ้าของฟาร์มนะคะพี่ม็อกนะคะซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มของ พี ดี บรามันแลนด์นี่แหละค่ะว่าเขามีประวัติความเป็นมาของที่นี่ก่อตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะมีแนวคิดอย่างไรทำไมถึงอยากมาเลี้ยงวัวบรามันพันธุ์แท้ซึ่งก่อนหน้านี้พี่เขาทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ม็อก
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีอย่างแรงเลยเนาะวันนี้ที่เราได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชม
ครับผม ครับผม
พี ดี บรามันแลนด์เนาะ
ครับ ยินดีมากครับ
นะคะ ค่ะอยู่ไม่ไกลจากบ้านคุณแหม่มเนาะก็เลยมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมกันนะคะ
<laughs> ครับผม ครับ
เดี๋ยวคุยกับพี่ม็อกกันเลยดีกว่าค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาถามว่าพี่ม็อกก่อตั้งฟาร์มนี้ได้กี่ปีแล้วคะ
ครับ อ๋อ สามปีครับ
สามปีอ่าสามปีจุดประกายเริ่มต้นแรกแรกเลยเนี่ยที่พี่ม็อกมีความคิดอย่างไรถึงอยากมาเลี้ยงวัวบรามันก่อนหน้านี้ทำอะไรคะพี่ม็อกคะ
ครับ ก็อ่าอาชีพรับเหมา
อาชีพรับเหมา
ก่อสร้างครับ รับเหมาอ่าแล้วก็งานขายเครื่องปรับอากาศนะครับจำหน่ายเครื่องปรับอากาศอยู่ที่อำเภอนางรองครับ
ค่ะ อ๋ออยู่ที่เมือง
ครับ
อ่าก็คือไม่เคยเลี้ยงวัวเลย
ก็ปกติบรรพบุรุษก็เลี้ยงอยู่แล้วครับ
อ๋อเลี้ยงอยู่
เคยเลี้ยงครับ ครับ
แต่ส่วนมากที่เลี้ยงอยู่ก็คือลูกผสมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
อ่าลูกผสมพอวันนี้แล้วพี่ม็อกคิดยังไงมีแนวคิดอย่างไรคะถึงถึงได้จุดประกายเลยจุดประกายเริ่มต้นที่อยากจะมาเลี้ยงวัวล่ะค่ะพี่พี่ม็อกคะ
ครับ
มีแนวคิดอย่างไรคะ
คือชั่งใจอยู่สองอย่างตอนนั้นนะครับมีมีรถอยู่
อ่าใช้ใจอยู่สองอย่าง
มีรถอยู่คันหนึ่ง
ค่ะ
ครับ แล้วก็เลยคิดว่า ครั้งแรกคิดว่าอยากได้รถเกี่ยวสักคันหนึ่ง
อ่าอยากซื้อรถเกี่ยว
อ่าครับพอดีสามปีที่แล้วเหตุการณ์มันก็แล้งอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมองว่าถ้าเปลี่ยนจากรถเกี่ยวมาเป็นวัวน่าจะดีกว่า
อ่า
ก็เลยเริ่มต้นศึกษาตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับก็เลยได้เริ่ม
ค่ะ
แล้วก็ครับ
เริ่มเลี้ยง ค่ะดูแนวคิดดูแนวทางดูแนวการเลี้ยงหรือการศึกษานี้ส่วนมากจะศึกษาจากอะไรคะพี่
ก็ครั้งแรกที่เห็นก็นี่แหละครับ ช่องชัดเจนฟาร์มนี่แหละครับ <laughs> ที่รู้จักวัวกับชัดเจนฟาร์มแล้วครับ
อ๋อรู้จักก็เลยมีจุดประกายแนวคิด
ครับผม <laughs> ครับ
อ่ามาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะมาเจอเอฟ
แล้วก็ได้แนวคิดมาครับ
ซี ตัวจริงนะคะของช่องชัดเจนแล้ววันนี้จุดประกายความคิดนั้นนะคะความฝันนั้นก็กลับมาเป็นความจริงก็คือพี่ม็อกเริ่มต้นเลี้ยงตั้งแต่กี่ตัวเดี๋ยวเราไปเดินไปดูบรรยากาศของที่นี่กันด้วยเนาะพี่ม็อกเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ครับผมครับ
อ่าเริ่มต้นจากครั้งแรกที่ซื้อมานะคะ ประมาณกี่ตัวคะ
สองตัวครับ
สองตัว
ครับ
อ่าตัวไหนคะพาไปดูหน่อยค่ะ
ครับสองตัวจากพี่จอนมามันแดนครับ
อ่า อ๋อจากพี่จอนมามาแลนด์
ครับผม
ค่ะซื้อมาเมื่อปีหกหนึ่งเลยเหรอคะ
ครับหกหนึ่งครับ
อ่าซื้อมาตัวไหนคะชี้ให้ดูหน่อยค่ะเดี๋ยวพาไปชมหน่อยนะคะท่านผู้ชมคะ
ครับตัวนี้
ดูบรรยากาศโรงเรือนของที่นี่นะคะจะเป็น แนวคิดโล่งโปร่งเป็นเป็นอะไรที่บรรยากาศโล่งๆนะคะของที่นี่นะคะท่านผู้ชมบริบทของที่นี่ นะคะมีการจัดการฟาร์มที่ ค่อนข้างดีเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะนี่เลยค่ะอ่า นี่คือตัวแรกเข้าไปได้ด้วยไหมคะนี่
ได้ครับ
ได้เนาะโอเคมาเลยค่ะท่านผู้ชมนี่คือตัวแรกของพี่ม็อกที่ซื้อเข้ามาตัวเดียวนี่ใช่ไหมคะ
ยกลุก ยกลุกขึ้น สองตัวครับ
สองตัว อ่า ดูค่ะ อ่ะนะคะท่านผู้ชม ดู นี่ซื้อมาจากจอห์นบาร์มันแรสนะคะพี่จอห์นของเรานี่เองนะคะ อ่า ซื้อมาตัวนี้ท้องหรือเปล่าคะหรือซื้อมา
ซื้ออุ้มทองครับ
ซื้ออุ้มท้องมาใช่ไหมคะโอ้
ครับ ครับ
โหท่านผู้ชมคะเพิ่งให้ลูกตัวที่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ท้องตัวที่สองครับ
ท้องตัวที่สองคือซื้อวัวแม่สาวที่ท้องมาถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ ครับผม
อ่าแล้วมาเอ่อคลอดกับเรา
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมคะตัวใหญ่มากนะคะตัวใหญ่มากเป็นวัวพันธุกรรมอะไรยังไงคะตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกสาวทูบาดอครับ
เป็นลูกทูบดอ
ครับทูบาดอ
ค่ะสายพ่อเป็นทูบดอสายแม่
แต่ ครับพ่อเป็น แม่เป็น เอส เค ครับ
เอส เค
ครับ
โอ้โหสุดจัดมากค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มันจะมาอยู่กับเรานานไหมคะถึงให้ผลผลิตที่คลอดออกมา
ก็ ประมาณ หกเดือนครับ
หกเดือน
ครับ
หกเดือนก็คลอดเป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ครับ ตัวผู้ครับ
อ่าเป็นตัวผู้ค่ะท่านผู้ชมค่ะมันจะเดี๋ยวเราไปดูวัวตัวผู้ของ
จะเป็นตัวนี้ ครับ
อที่เกิดจากแม่วัวตัวนี้ซึ่งเป็นซึ่งเป็นตัวแรกที่ซื้อเข้ามาเอาแล้วอีกตัวตัวหนึ่งที่ว่าซื้อมาสองตัวคือ
ครับผม ตัวนั้นแบ่งไปแล้วครับ
อ๋อแบ่งไปแล้วก็เป็นแบรนด์ของพี่จอนเหมือนกันเหรอคะ
<laughs> ครับผม ใช่ครับใช่
อ๋อซื้อมาแพ็คคู่
แพ็คคู่ครับ
อ๋อแพ็คคู่เริ่มต้นที่ซื้อมาจากพี่จอนเลยเมื่อปีหกหนึ่ง
ครับ ครับ
ในราคาที่จะพอเปิดเผยได้ไหมคะว่าราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่นมก
ตอนนั้นแพ็คคู่ก็อยู่ที่เจ็ดแสนห้าครับ
เจ็ดแสนห้า
ครับผม
โอ้โหช่วงนั้นยังไม่ได้บูมมาก
ครับ
ราคายังไม่บูมเท่านี้เหมือนทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
เริ่ม ครับผม ครับผม
อ่าแต่ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมคะให้ผลผลิตออกมาแล้วหนึ่งตัวนะคะและตอนนี้สถานะของแม่วัวตัวนี้ก็คือ
ก็อุ้มท้องอยู่ครับตอนนี้
อ่าอุ้มท้องกับพ่อ
สี่เดือนครับ
สี่เดือนแล้วกับพ่อวัวตัวไหนคะ
ครับผม กับเลชิปครับตอน
เรดชิปโอ้โหผสมกับเรดชิปนะคะของพี่สมานฟาร์มนะคะที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นะคะผสมไปแล้วสี่เดือนเดี๋ยวเรารอมาชมผลงานของอ่าตัวนี้ในส่วนของพ่อเรดชิปนะคะ
ครับ
ในอีกไม่กี่เดือนที่จะ ที่จะถึงนี้เนาะซึ่งเขาจะคลอดจะประมาณเดือนไหนคะ
ครับผม น่าจะต้นปีหน้าครับ
ต้นปีหน้านี่นะคะท่านผู้ชมคะตัวใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมซื้อมาตั้งแต่อุ้มท้องนะคะ
ครับ ครับ
ของจอห์นบาร์มันแลนส์แพ็คคู่มานะคะตอนนี้ พี่ม็อกบอกว่าเขาให้กี่แสนก็ไม่ขายเนาะพี่ม็อกเนาะ
<laughs> ครับผม <laughs> ตัวนี้ไม่ขายครับตัวนี้
ไม่ขายเนาะ
<laughs> ครับ
นี่เลยค่ะซึ่งพี่ม็อกมีไอ้ที่จะเอาไปเป็นแม่บล็อกเหรอคะ
ครับผมตัวนี้จะเก็บเป็นแม่บล็อกครับตัวนี้
อ่านะคะด้วยโครงสร้างที่ใหญ่แล้วก็พี่ม็อกบอกว่าประทับใจมากกับแม่วัวตัวนี้นะคะนี่เป็นแบ
ครับ ครับ ตัวนี้ประทับใจมากครับ
ก็เลยคิดว่าอยากจะไว้เป็นแม่บล็อก
<laughs> ครับ
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งเมื่อกี้คุยกับพี่ม็อกนอกรอบว่าจริงๆแล้ววัวตัวนี้ตอนซื้อมาใหม่ๆนี่ตัวเล็ก
ตัวเล็กครับ
อ่า
เล็ก
แล้วพอมาอยู่ที่นี่พอคลอดลูก โครงสร้างเขาก็ใหญ่ขึ้น
ขยายขึ้นครับ
ใช่ไหมคะก็เลยทำให้เขาตัวใหญ่ขึ้นเนาะ
ขยายขึ้นลูกตัวที่สอง ครับตัวใหญ่ขึ้นเยอะครับ
เยอะเลยเนาะ
ครับเยอะเลย
เนาะว่าตอนออกมาตอนมาใหม่ๆก็คงจะบาง
เล็กๆครับไม่ครับ
เล็กๆบางๆ
ครับ
พอพอคลอดมาด้วยพันธุกรรมของเขาด้วยหรือเปล่าคะพี่
ใช่ครับ ก็ตัวนี้เขามีดีกรีของเขาอยู่เขาเคยได้งานขอนแก่น
อ๋อ
ครับ ตัวนี้
เอ่อเดินงานขอนแก่นนี่คือในสมัยที่พี่จอนเอาไปประกวดหรือว่าพี่เอง
ใช่พี่จอนครับ
พี่จอน
ครับ
ก็คือมีเป็นวัวระดับวัวประกวดเลย
ครับเอาประกวดครับตัวนี้
ค่ะโอ้โหเกรดประกวดเลยนะคะแม่วัวตัวนี้นะคะท่านผู้ชมคะนะคะนี่ก็ให้ผลผลิตมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูผลผลิตของเขาในตัวแรกนะคะกับแม่วัวตัวนี้นะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ครับ ครับ ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้สวยงามเนาะแม่บล็อกเท่าไหร่ก็ไม่ขายเนาะพี่ม็อกเนาะ
<laughs> ครับผม <laughs> ต่อยอดก่อนครับ
<laughs> นี่นะคะสวยมากครับ เอาไว้ต่อยอดก่อนเนาะไว้ขายในส่วนของลูกเขาละกัน
<laughs> ครับผม ครับ
<laughs> เพราะว่าเราเพิ่งพี่ม็อกเพิ่งก่อตั้งฟาร์มได้ไม่กี่ปีเองนะคะ
ครับผม
ก็ได้แม่บล็อกตัวดีๆอย่างนี้ก็เก็บไว้ก่อนละกันเนาะพี่ม็อกเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวลูกเขาเลยค่ะ
ครับ ครับ
อ่ามาค่ะท่านผู้ชม ที่นี่นะคะจะมีการจัด จัดการบริหารฟาร์มได้ค่อนข้างจะดีนะคะสำหรับเรื่องอาคารเนาะเดี๋ยวจะ มาชมตัวที่สองกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นลูกของแม่วัวตัวนั้นแหละ
ตัวนี้ สงสัยจะลุกยาก
นะคะ โอ้โหเป็นตัวผู้นะคะท่านผู้ชม
การลุกขึ้น
เป็นตัวผู้ อ่าลูกหน่อยเร็ว
เดี๋ยว
อึ๊บ อืมอืม โอ้โหตัวใหญ่มากครับท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราดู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 ข้างนอกนี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะก็คงจะเห็นอยู่นะคะถึงโครงสร้างตัวนี้พันธุกรรมจากพ่อเขาคือพ่อตัวไหนคะ
อีไลซีรครับ
ลูกลูกอีไลเหรอคะ
ครับลูกอีไลครับ
อ๋อดูลูกอีไล
ครับ
เมื่อกี้คุยกันนอกรอบพี่น้องบอกว่าวัวตัวนี้เคยไปประกวดพี่มอคะเยอะเรามาฝั่งนี้นะคะ
ครับ
อ่ามาฝั่งนี้นิดนึงเพราะหนูเข้าไปไม่ได้โอเคอ่าเขามีดีกรี อ่า ได้ถึงรางวัลอะไรนะคะพี่
ก็ได้ที่สองในรุ่นครับ
ได้ที่สองในรุ่น
ครับงานมอเตอร์สกับงานขอนแก่นครับ
อืมปตสของปีที่แล้วเหรอคะ
ครับ
อ่าในรุ่น
ปีที่แล้ว ครับในรุ่นครับ
อ๋อแล้วปีนี้ มีโอกาสที่จะ
ครับก็ว่าจะเอาไป อ่าทดลองอีกครั้งหนึ่งที่งานบุรีรัมย์ครับ
อืมในในรุ่นอะไรคะตัวนี้ อายุเท่าไหร่แล้วคะนี่
ก็ รุ่นสิบสามเดือนครับ
อ๋อรุ่นสิบสามเดือนเนาะอายุสิบสามเดือนนะคะตัวนี้นะคะซึ่งตัวนี้จริงๆแล้ว
ครับ
เอ่อย้ายบ้านแล้วเรียบร้อย
ครับย้ายบ้านแล้วครับ
ค่ะย้ายบ้านแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะและแต่ว่าเจ้าของเจ้าของเขาเอ่อยังให้อยู่ที่นี่อยู่
<laughs> ครับ
นะคะแล้วก็เพื่อจะนำไป
ประกวดครับ
ประกวดในปลายปีนี้นะคะที่บุรีรัมย์นี่เองค่ะท่านผู้ชมค่ะก็เลยฝากให้พี่ม็อกฝึกให้ก่อน
ครับผมครับ
นะคะซึ่งเวลาจูงนี่ใครเป็นคนจูงคะ
ก็จะมีทีมงานช่วยจูงให้ครับ
อ๋อแต่
เพราะว่าผมแขนไม่ค่อยดีจูงเองไม่ได้ครับ
อ๋อแต่พี่เป็นคนฝึก
ครับผมผม
อ๋อแต่ฝึกพี่เป็นคนฝึกแต่ทีมงานจูงก็จะเป็นอีกทีมงานหนึ่ง
ใช่ครับ ครับผม
โอ้ แต่เขาโอเคมากเลยเนาะพี่น้อง
ครับ
เชื่องนะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
นี่ค่ะเจ้าของใหม่ก็เอามาฝากเพื่อจะไปต่อยอดในการประกวดปลายปีนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้น้องชื่ออะไรนะคะ
ออสการ์ครับ
อ๋อน้องออสการ์นะคะ
ครับ
นี่นะคะจะได้เห็นแน่จะได้ยนต์ชมแน่นะคะในปลายปีนี้ที่งานประกวดบุรีรัมย์นี่เองค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ในรุ่นสิบเท่าไหร่นะปะสิบสามเดือนในรุ่นเขาเรียกอะไร
สิบสามเดือนครับ
รุ่นคาฟใช่ไหม
ครับ
อ่ารุ่นคาฟนะคะรอชมผลงานนะคะซึ่งนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะสิบสามเดือนบึกๆเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับ
นี่นะคะโอเคมาโอเคข้างนอกเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาต่อเลยเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของวัวตัวอื่นของที่นี่ด้วยตอนนี้ มีทั้งหมดกี่ตัวนะคะพี่
ก็มีทั้งหมดอยู่ห้าหกตัวครับ
อ่า
หกตัว
มีอยู่หกตัวเหรอคะ
ครับ
อ่ามีอยู่หกตัวนะคะไปดูฝั่งนู้นกันท่านผู้ชม อ่ามาฝั่งนี้นะคะ โอ้เป็นแม่วัว ปั๊บไปดูบรรยากาศ อ่าโอ้โหอันนี้ก็ ตัวใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม
น้ำหวานลุกขึ้น
อ่ะลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกโอ้ขอรบกวนหน่อยนิดหนึ่ง โอ้โห ตัวใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมคะอันนี้เป็น <laughs> แบรนด์ของใครเอ่ยคะตัวนี้
อ่าตัวนี้น่าจะ เป็นแบรนด์ของบล็อกครับ
บล็อก
ของบล็อกครับ
อืม
ก็คือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าผมต่อมาจากเสเชตอีกทีหนึ่ง
อ๋อซื้อมาจากพี่เชษฐ์มนฤดีเหรอคะ
ครับผมเชษมรดีฟาร์ม
อ๋อซื้อมาจากเชษฐ์มนฤดีฟาร์มต่อยอดมาให้อีกที่นึง
ครับ
นะคะซึ่งตัวนี้เป็นโอ้พันพันธุกรรมอะไรยังไงคะตัวนี้
ตัวนี้เขาเป็นลูกเอ่อ สติงเลย์ครับ
ลูกสติงเล
ครับ
นะคะเป็นตอนนี้สถานะเป็นยังไงคะตัวนี้
ฐานะอุ้มทองครับ
อุ้มท้อง
กำหนดคลอด ยี่สิบแปด เดือนหน้าครับ
ยี่สิบแปดเดือนหน้านี้
ครับผม
โอ้จะถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมจะคลอดแล้วนะคะเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่คะให้ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ครับ ตัวที่สามครับอุ้มท้อง
ตัวที่สามในท้องนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ซื้อมาจากพี่
เสียเชษครับ
เจียเชษฐ์มนฤดีฟาร์มเนาะ
เชษมรดีฟาร์ม
ในราคาที่จะพอพูดให้ฟังได้ไหมคะ
ก็
ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์
ครับ ตัวนี้อยู่ที่ห้าแสนครับ
อ๋อตัวนี้อยู่ที่ห้าแสนนะคะท่านผู้ชมคะแต่คุ้มนะคะตัวนี้ถามว่าชั่วโมงนี้ราคาห้าแสนบาทกับแม่พันธุ์บัว
ครับ
แม่บล็อกที่ตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็พันธุกรรมดีขนาดนี้ถือว่า พี่ม็อกเลือกได้ดีมากนะคะแล้วก็พี่เชษฐ์ก็ ต่อยอดมาให้เราได้ต่อยอดมีโอกาสให้เราได้ต่อยอด
ครับ ก็แบ่งปันครับ
อ่าเบอร์แบ่งปัน <laughs> เบอร์แบ่งปันนะคะมาให้ท่านให้กับพี่บล็อกได้เป็นแม่บล็อกของที่นี่อันนี้คือตั้งใจไว้ว่าอยากเป็นเป็นแม่บล็อกเหรอคะ
ครับ ครับเป็นแม่บอกอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ก็จะเป็น
อ่าเป็นแม่บล็อกอีกตัวหนึ่งคู่กับแม่บล็อกตัวนี้เนาะพี่มด
ครับสาย ครับผมคู่กันครับ
อ่าคู่กัน
ตัวนี้ก็จะเป็นอีกสายหนึ่งเป็นสติงเรสิบทับศูนย์
ตอนนี้ ค่ะ ตัวนี้ท้อง ท้องอะไรอยู่คะ
ท้องออกฟอร์ดครับ
ท้องออกฟอร์ดแยกเพศเหรอคะ
ครับผมแยกเพศครับ
โอ้โหรอชมผลงานออกฟอร์ดนะคะท่านผู้ชม
ครับ
กับแม่วัวตัวนี้คือเรดชิปแล้วก็ตัวนี้จะเป็นของในส่วนของออกฟอร์ดนะคะท่านผู้ชมตัวนี้จะคลอดก่อนเนาะ
ครับใช่ครับ ครับคลอดก่อนยี่สิบแปดจะถึงเนี่ยครับยี่สิบแปด
อ่าตัวนี้คลอดก่อนตัวนี้ก็จะคลอด
ตุลา
อ่าต้นปีหน้านะคะท่านผู้ชมคะตัวใหญ่มากค่ะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปชม
ครับ
ในข้อต่อไปกันนะคะ
ครับเชิญครับ
มาค่ะ มาเลยฝั่งนี้เลยค่ะ ที่นี่มีวัวไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมค่ะแต่แต่วัวแต่ละตัวมีแต่เกรดพรีเมียมเลยค่ะท่านผู้ชมมีแต่ตัวสวยๆเลยค่ะ มาค่ะแม่ตัวนี้ก็เป็น อ่าอีกตัวหนึ่งนะคะที่พี่ม็อกนะคะเลือกเข้ามาเป็น แม่บล็อกของที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าเป็นตัวนี้พันธุกรรมอะไรยังไงคะ
ตัวนี้เป็นลูกของอาร์คิเทคโตครับ
อ๋อลูกของซิเทคโต้
นะครับอาร์คิเทคโต้
โอ ตอนนี้สถานะยังไงคะโอ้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 ดื้อ
จะเห็นเปิดประตูจะออกครับ
อ๋ออยากออกอยากออก
อยากออก
<laughs> โอเค อ่า
จะลุกเฉยๆจะเอาแปรงมาแปรง
อ่าค่ะดูข้างนอกก็ได้ไม่เป็นไรค่ะค่ะเขาเรียกว่าจะปล่อยเปลงเขา
เอาแปรงแปรงคน
<laughs> ค่ะตัวนี้จะเป็นในรูปของอาร์ติเทคโต
ครับอาร์คิเทคโต
ค่ะ เป็นอันนี้แบ่งพันธุกรรมมาจากของใครคะ
ของลุงหนองครับสนองฟาร์ม
สนองฟาร์มที่
ครับที่บ้านคุกประสาทเนี่ยครับตำของหนองหงครับ
อ๋อ อ๋อของหนองหง
อำเภอหนองหงครับ
ค่ะซื้อมาตอนนี้ก็คือสถานะก็คือท้องไหมคะหรือยังไง
อ่าท้องครับตอนนั้น
ตอนนี้ก็คือท้องอยู่
ตอนนี้ท้องว่างครับ
อ๋อตอนนี้ท้องว่างแต่ลูกของเขาอ๋อลูกจะเป็นฝั่งนู้น
ครับแล้วลูกเขาจะเป็นตัวนี้ ครับ
ซื้อมา ครั้งแรกปีไหนคะตัวนี้
ตัวนี้ซื้อมาปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว
ครับ
อ๋อซื้อสถานะอุ้มท้องมาซื้ออุ้มท้องมา
ครับผม
อ่าราคาน่าจะอยู่ที่ สาม
ครับตัวนี้อยู่ที่สาม
<laughs> สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์
ครับ
<laughs> นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
นี่นะคะก็แต่ว่ามาถึงที่นี่ก็มาคลอดกับเรา
ครับใช่ครับ
และก็ได้ผลผลิตมาเรียบร้อยแล้วเป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ครับ เป็นตัวเมียครับ
อ่าไปเดี๋ยวเราไปชมกันกับตัวเมียตัวลูกของแม่นี้กันนะคะท่านผู้ชม
เปิดประตูไม่ได้จะออกอย่างเดียว รอออก
เดินประตูไม่ได้
เปิดประตูเห็นประตูเลยจะ
<laughs> มามาฝั่งนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม มาดูเลยนี่ค่ะเป็นแม่ของเป็นลูกของตัวนี้เมื่อกี้นะคะ
ครับเป็นตัวนี้ครับตัวนี้
ที่ ตัวนี้เหรอคะตัวนี้เป็นลูกของตัวขาวนี่เป็นลูกของตัวนี้ตัวเทานี้แต่ตัวนี้คือ
ครับผม ครับ อ่าตัวนี้เป็นลูกของ เอส จี ตองหนึ่งครับตัวนี้เข้ามาได้
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นวัวที่ซื้อมา
ใช่ครับ
อ๋อเป็นวัวสาวเหรอคะ
ครับวัวสาว
วัวสาวซื้อมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะโอ้สวยจัง
อ่าเพิ่งซื้อมาตอนอายุแปดเดือนครับ
ซื้อมาแปดเดือน
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันหนึ่งปีพอดี
โอ้หนึ่งปีพอดีมาตีแบรนด์ของเราเองใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
คือซื้อท้องซื้อตั้งแต่
แต่เล็กๆครับ
เล็กๆเลย
ครับ
ค่ะตอนนี้มาเลี้ยงอยู่เรา
ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งตัวที่พี่บอกว่าจะเอาไว้เป็นแม่บล็อกเหรอคะ
ตัวนี้ก็น่าจะเอาไป
ประกวดไหม
บุรีรัมย์ครับ
ไม่ประกวดเหมือนกันโอ้โหสวยมากท่านผู้ชมนะคะก็ก็กำลังฝึกอยู่ฝึกเอง
<laughs> ครับ ครับฝึกเองครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องอะไรนะคะ
ลิลลี่ครับตัวนี้
น้องลิลลี่นะคะเนี่ย
เป็นลูก เอสจี ตองหนึ่ง
อ่าเป็นลูก เอส จี ตองหนึ่ง
ครับ
กับกับพ่อเอ้ยกับพ่อ เอส จี ตองหนึ่งแต่แม่เขาเป็นเลือดสายไหนคะ
แม่วินเชสเตอร์ครับ
โอ้ไม่วินเชสเตอร์
ครับ
นะคะท่านผู้ชมขาสวยงามมากนะคะท่านผู้ชมรอติดตามน้องลิลลี่นะคะปลายปีนี้จะไปคู่กับตัวผู้ตัวแรกเจ้าอะไรนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ออสการ์ครับ
ออสการ์นะคะซึ่งแน่นอนค่ะจะได้เจอนางในสนามประกวดแน่นอนปลายปีนี้เป็นกำลังใจให้นางด้วยนะคะน้องลิลลี่เนาะ
ครับ ครับผม
นี่นะคะเป็นลูกของ เอส จี ตองหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สวยงามมากตอนนี้ก็พี่ก็ฝึกเองพี่ม็อกฝึกเองแต่ก็จะมีทีมงาน
ครับ
จูงให้เหมือนเดิมเนาะ
ช่วยจูงให้ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะซึ่งเป็นตัวสุดท้ายของที่นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ครับ
เป็นลูกของแม่วัว ตัวนี้ตัวที่สามนะคะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมเป็นลูกตัวนี้
ครับ
มาในสายเทา
สายเทาแม่
พ่อเขาคือตัวไหนนะคะ
อ่า จริงๆสายนั้น เขาแม่แม่ของเขาจะเป็นรอฟอร์ดครับตัวนั้น
อ
ครับมาไขว้กับอาร์ทิเตโตเลยออกมาเป็นสีไอ
ืม อ่าเป็นสีอ่า
เป็นวัวแดง วัวแดงเสร็จแล้วมากับ เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์สี่ มาได้สีขาว
อ๋อ ผลลัพธ์ก็เลยมาเป็นวัวเทานะคะซึ่ง
ครับ กลับมาที่เทาเหมือนเดิม
ค่ะกลับมาที่เทาเหมือนเดิมอันนี้คือตีแบรนด์ของตัวเองเลย
ครับ
นะคะอายุเท่าไหร่ละคะตัวนี้
ตัวนี้อยู่ที่เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าอันนี้ไปเดินไหมเนี่ยปีนี้
ตัวนี้น่าจะไม่ได้ไปครับ
ยัง น่าจะไม่ได้ไปเนาะ
รอดูพัฒนาการครับ
อ่าเราดูพัฒนาการดูอะไรเขาก่อนเนาะแต่เขาก็ฝึกก็โอเคเชื่องดีดีอยู่เนาะ
<laughs> ครับผม ครับก็ก็เชื่องใช้ได้อยู่ครับ
กำลังที่จะขยายขยายฟาร์มเนาะขยายฝูงเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยจะงดก่อนสองปี
ครับ
ตอนนี้นะคะที่นี่ยังไม่เปิดนะท่านผู้ชมนะแต่มาเยี่ยมชมได้นะพี่เนาะ
ครับยังไม่เปิดครับ <laughs> ครับ เยี่ยมชมได้ครับ
ค่ะเยี่ยมชมได้มาขอคำแนะนำปรึกษาพูดคุยเล่นได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะคะท่านผู้ชม
ได้ครับได้ครับ
ค่ะแต่ว่ายังไม่เปิดเนาะมาดูได้นะคะ
ครับ ครับ
นะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณพี่ม็อกนะคะที่ให้โอกาสช่อง Chatgen Channel นะมาถ่ายคลิปดีๆนะคะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมคะเราจะพาท่านผู้ชมไปชมเทคนิคการให้อาหารของที่นี่การจัดการฟาร์มของที่นี่เป็นอย่างไรทำไมที่นี่คอกสะอาดจังเลยไม่มีกลิ่นเลยรวมไปถึงการให้อาหารของที่นี่เลี้ยงวัวยังไงให้อ้วนได้ขนาดนี้
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปชมคลิปหน้ากันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ครับ